สวัสดีครับบัวพิชัยออโต้ลพบุรีครับวันนี้เป็นวันพุธนะครับที่ห้าครับ มีนาคมครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเวลาครับ สิบโมงห้าสิบนาทีนะครับโดยประมาณนะครับ มาอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้นะครับเป็นเบนซ์นะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนิดนึงครับรหัสอะไรครับผม ก่อนลูกค้านำรถมาจอดให้เรานะครับมาหาเราครั้งแรกนะครับ นะเป็นรุ่นนี้ครับ ซี สาม ห้า ศูนย์ อี นะครับอ๋อเหมือนคันเมื่อวานนะครับสีดำนะครับที่จอดอยู่ในอู่เรานะครับ ก็เป็นรุ่นนี้ไฮบริดนะครับ มาด้วยอาการเดียวกันเลยครับแอร์ไม่เย็น นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวรถกันครับว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะ ก็ลูกค้าน่าจะดูคลิปเรานะ แล้วก็ นำรถมาให้เราตรวจสอบนะพอเข้ามาในรถครับ นะมีงานใหญ่แน่เลยครับ น้ำยาแอร์รั่วครับ นะกลิ่นออกมาจากช่องนี้เลยครับช่องแอร์นะเดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูครับ เดี๋ยวดูเลขกิโลกันก่อนนะครับผมเท่าไหร่ครับ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบสองกิโลเมตรนะครับ นะก็อ่าดูด้านนี้ด้านนี้นะ เลขกิโลตามนี้ครับ นะ สตาร์ทเครื่องยนต์ครับ อ่าเครื่องยนต์ติดนะครับ อ่าเป็นตัวไฮบริดตัวนี้ครับนะ เดี๋ยวเราจะลอง ใส่นี่ฮะ thermo นะครับเข้าไปในช่องแอร์ดู ว่าทำไมความเย็นถึงไม่ออกนะครับก็ ลูกค้าแจ้งว่ามีประกัน บี เอส ไอ อยู่นะครับตอนนี้แล้วก็เพิ่งไปเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์มาเมื่อประมาณเดือนกว่าๆนี่เองนะครับไม่นาน แล้วเกิดปัญหา ซ้ำขึ้นมานะครับแอร์ไม่เย็นนะครับ นะก็คาดว่าเช็คกับเราก่อนคาดว่า บี เอส ไอ จะไม่รับ อลองบางตัวนะครับถ้าเกิดว่าไม่รับรองเขาอาจจะเข้าที่อู่เรานะครับ นะก็อุณหภูมิตอนนี้ครับ ตามลูกศรสีเขียวนี่ครับสามสิบแปดนะฮะ อุณหภูมิด้านด้านนอกนะครับสามสิบสององศานะครับ นะแต่ข้างในสามสิบแปด สามสิบเก้าเลยครับ นะครับ เดี๋ยวผมขยับรถนิดนึงนะ ถอยหลังนิดนึงก่อนนะครับ เพราะว่ารู้สึกแดดร้อนนะเดี๋ยวขยับรถนิดนึง ก็เดี๋ยวให้ลูกชายออกมาดำเนินการครับไทเกอร์นะฮะ เข้าดีครับ จอดหน้าอู่นิดนึงนะครับ นะมาร่มๆหน่อยโอเค นะครับก็ตามนี้เลยครับ นะ กด P นะครับ parking นะตำแหน่งจอดนะก็นี่ครับ แปดร้อยรอบต่อนาทีนะครับเครื่องยนต์ติดอยู่นะครับ ความเร็วเป็นศูนย์ครับ นะฮะ ข้างล่างอุณหภูมิภายนอกครับ สามสิบสองจุดห้า องศา C นะฮะแล้วก็เวลาครับ สิบโมงห้าสิบหกนาทีนะครับ นี่ครับ อุณหภูมิด้านนอกสามสิบสองนะครับแต่ดูในรถครับ สี่สิบเอ็ดองศาจุดแปดนะฮะ นี่ฮะ ตามลูกศรนี่นะครับช่องกลางสี่สิบสองแสดงว่าไม่มีความเย็นออกเลย นะครับเดี๋ยวเราเปิดแอร์ก่อนครับ แอร์ไม่ติดด้วยฮะ เดี๋ยวเปิด auto อ่าเปิด auto แล้วนะครับก็เข้า เอ ซี นะโอ้โหมีแต่ลมร้อนครับ นะ ลมร้อนนะ เดี๋ยวดูอุณหภูมิครับ ตั้งไว้สิบเก้านะฮะ เอ ซี on นะครับ อ่าแล้วดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ยี่สิบเอ็ดนะฮะอ่าเดี๋ยวตั้ง สิบเก้า สิบแปดตั้งต่ำสุดเลยครับ low นะฮะ ฝั่งนี้เหมือนกันครับ low นะครับ อ่าเดี๋ยวดู speed พัดลมครับ ลด speed พัดลมลงนะ อ่าเบอร์สามครับประมาณนี้นะที่ท่านเห็นนะ แอร์ low นะครับเอาต่ำสุดเลยนะเย็นสุด นะมีเสียง เหมือน น้ำยาแอร์เดินอยู่ในช่องครับเดี๋ยวเราฟังใกล้ๆ เนี่ยครับ อ่าเดี๋ยวผมเอาไมค์จ่อไปใกล้ๆนะครับคุณจะได้ฟังเสียงนะ เห็นไหมฮะเสียงเหมือนน้ำยาแอร์เดินอยู่ข้างในมีการรั่วในตู้ นะครับ แล้วก็ น้ำยาแอร์คงลดระดับครับความเย็นเลยหายไปนะครับ ก็ฮีเตอร์ก็เลยเข้ามาแทนนะครับก็คือความร้อนนะ เนี่ยครับ โอเคนะครับ หวังว่าคงจะได้ยินกันนะฮะนะ เสียงนี้เลยครับเสียงน้ำยาแอร์เดินไม่เต็มระบบ นะครับส่วนเสียงรั่วนะไม่มั่นใจว่ารูเล็กหรือรูใหญ่ นะแต่มีเสียงน้ำยาแอร์แน่นอนด้านในนะครับกลับมาดูมิเตอร์เราอีกครั้งหนึ่งครับ thermo นะฮะ นี่ครับ สี่สิบเอ็ดจุดห้า องศาซีนะครับ ไม่ผ่านนะครับ นะอุณหภูมิรอบนอกในรถตอนนี้ครับ สามสิบสี่จุดห้า เห็นไหมฮะ นะนี่ครับ สี่สิบเอ็ด ไม่ผ่านแน่นอนครับร้อนจัดเลยครับมันอยู่ในเตาอบครับตอนนี้ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวให้เทคเกอร์มาดำเนินการนะครับผมไม่ไหวแล้วเดี๋ยวลงรถก่อน นะดับเครื่องแล้วนะ ก็ไทเกอร์ออกมาแล้วครับนะเดี๋ยวมาดำเนินการกันนะครับ ให้ไทเกอร์ดำเนินการแล้วก็เดี๋ยวแจ้งลูกค้า ถ้าทำที่เราก็ต้องรื้อตู้แอร์นะครับ นะด้านในถกทั้งหมดครับทั้งคอนโซลเลยครับ อ่าเปลี่ยนตู้แอร์ในนะครับที่รั่วนะครับแล้วก็ แบ็กน้ำยากลับ น้ำมันคอมนะก็เหมือนเดิมนะครับตามสูตรนะครับท่านไหนที่ใช้เบนซ์ใช้บีเอ็มนะครับแอร์ไม่เย็นก็ติดต่อเรามาได้นะครับจังหวัดลพบุรีครับ นะไม่จำเป็นว่าต้องเข้าแอร์เฉพาะทางนะครับที่เป็นร้านแอร์ใหญ่หรอกครับ นะ จากที่ผมได้เคยแจ้งไปนะครับมันไม่เกี่ยว กับร้านใหญ่หรือร้านเล็กนะครับนะเข้าไป เจอตอได้นะอาจจะโดนยกระบบครับหมดเงินเป็นแสนบางเคสหมดเป็นแสนจับเปลี่ยนทั้งหมด นะครับโดยที่ไม่คำนึงถึงอะไรไม่ต้อง save อะไรนะครับเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะเป็นแค่นิดเดียวนะครับแต่ก็โดน ยกระบบอย่างเช่นเคสเนี้ย เปลี่ยนตู้แอร์ใน ก็ แล้วก็น้ำยาแอร์อาจจะจบ นะแต่ถ้าเข้าไปร้านเฉพาะทางเขาอาจจะเอ้ยเปลี่ยนแผงหน้าไปเลยไหมอะไรลุกลามไปเรื่อยนะครับ นะก็เป็นไปได้นะเพราะว่าเขาทำยอดนะครับทำเปอร์เซ็นต์ไม่คิดไม่เหมือนเรานะเราทำตามความจริงนะฮะ นะแต่ก็ไม่ safe มากนัก ให้มันจบ แล้วใช้ยาวๆ ใช้ยาวๆได้ด้วยนะครับแต่ไม่ใช่จบหน้าอู่ครับ แล้วก็ ออกไปไม่กี่วันก็เสียอีกอันนั้นเราคงไม่ได้ทำสไตล์นั้นนะครับก็ขอให้ทราบไว้นิดนึงนะครับมีเวลามาจอดก็มาครับนะถ้าโทรมา อาสอบถามนะ แล้วก็ทำตามเงื่อนไขเรานะก็ เราก็จะดูแลให้เป็นอย่างดีครับอย่างวันนี้นะเมื่อสักครู่โทรมาแล้วครับเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน นะเอ้ยขออภัยฮะ อี เก้าสิบ ชัยบาดาล นะเดี๋ยวนัดไว้ พรุ่งนี้เช้านะครับลูกค้าจะมาจอดรถให้เย็นนี้เลย เปลี่ยนปั๊มน้ำครับ กับท่อน้ำนะครับ อาการน้ำหล่อเย็นลีกรั่วนะครับเดี๋ยวเราจะทำกันตอนมืดนะฮะรถมาจอดเย็นเดี๋ยวคงทำมืดเลยครับเพราะงานมันเยอะนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอู่อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากๆครับที่รับฟังรับชมสวัสดีครับ